สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda Civic คันนี้รุ่น EHEV RS สีขาวแพลตินัมราคา 1,251,000 บาท เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่เพิ่งมาลงใหม่ และว่างอยู่พร้อมส่งมอบสำหรับท่านใดสนใจนะคะ กับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda โดยเฉพาะในรุ่นนี้ Honda Civic EHEV RS เป็นรุ่นท็อปนะคะ เมย์มีรถพร้อมส่งมอบรับได้เลยสำหรับคันนี้ และโปรโมชั่นเดือนนี้แรงมากๆนะคะ กับดอกเบี้ย 0% 48 เดือน พร้อมรับ Honda Exclusive Care ชุดแต่งแท้จัดเต็ม หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99% 48 เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และ Honda Ultimate Care และส่วนลด 50,000 บาทนะคะ พร้อมกับชุดแต่งแท้จัดเต็ม หรืออีกหนึ่งโปรโมชั่นค่ะ กับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 Honda Ultimate Care และรับสิทธิพิเศษ 85,000 บาท พร้อมชุดแต่งแท้จัดเต็ม สนใจทักหาเซลเมโคราชฮอนด้าได้เลยนะคะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จัดเต็มให้ทุกโปรโมชั่น และลูกค้าที่มีรถยนต์คันเดิมนำมาแลกซื้อ Honda Civic รับสิทธิพิเศษเพิ่มอีก 20,000 บาท โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าที่จอง วันนี้ถึง 11 ธันวาคม และรับรถภายใน 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆกับ Honda Civic คันนี้ ติดต่อเซลเมโคราช Honda ได้เลย กับการรับใบเสนอราคานะคะ ทักมาที่เพจเซลเมโคราช Honda ชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ ID กดค้นหาจาก ID นะคะ 091 047 77044 กดค้นหาจาก ID เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ส่งข้อความที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องแชท เมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ ถูกใจค่อยโอนจองเข้าบัญชีบริษัท เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้าน ด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ กรณีซื้อสดนะคะ ก็สามารถกำหนดวันรับรถได้เลยนะคะ มีรถอยู่ในสต็อก สามารถเบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งให้ได้เลยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็เป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ จะได้รับใบเสร็จทุกยอด ปลอดภัยมั่นใจได้ 100%เซลเมย์ดูแลให้เองทุกขั้นตอน ก่อนรถถึงมือลูกค้าค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม ทักมาได้นะคะ ทางเพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรือหากต้องการมาชมรถที่โชว์รูม สามารถแวะมาได้นะคะ บริษัทโคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัด อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ นัดหมายก่อนเข้ารับบริการหรือว่านัดหมายก่อนเข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ โชว์รูม 2 ชั้นมีรถจอดโชว์ให้ได้ชมกันค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งก็ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นนะคะ ติดตั้งที่ศูนย์ Honda ค่ะ ฟิล์มที่แถมเป็นฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM พัทเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ค่ะ มีให้เลือก 40% 60% และ 80% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันฟิล์มให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์ Honda โดยช่างฟิล์มของ 3M ค่ะ นอกจากนี้ยังมีชุดแต่งแท้ให้รอบคันของ Modulo ด้วยนะคะ แท้ทุกชิ้นติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ อุปกรณ์ตกแต่งเมย์แจ้งความคุ้มครองประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วยนะคะ ทุนประกันของการคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่ง 30,000 บาทนะคะ ในส่วนของทุนประกันคุ้มครองตัวรถ 90% นะคะ ก็แจ้งคุ้มครองให้เลย ระบุคนขับได้ 5 คนขับ เข้าซ่อมศูนย์ได้ทุกสาขานะคะของ Honda ทั่วประเทศค่ะ สำหรับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักหาเมย์ได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าคันนี้ว่างอยู่พร้อมส่งมอบรับได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งมาลงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับรถยนต์ Honda Civic คันนี้ลงวันที่ 4 ธันวาคมนะคะ วันนี้เมย์รีวิววันที่ 6 ธันวาคม รับได้เลยสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ มาลงจากโรงงาน 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ไฮบริดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้นะคะ 25 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เติมน้ำมันเบนซินนะคะ 9195 และ E20 เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ พับเบาะได้อเนกประสงค์ค่ะ ฝากระโปรงด้านหลังเปิดก็จะเป็นโช้คอัพดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย แล้วก็พับเบาะได้ด้วย อเนกประสงค์ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็สวยสปอร์ตมากๆค่ะสำหรับรถยนต์ Honda Civic คันนี้ค่ะ รุ่น RS เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะสำหรับรุ่น RS ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงค่ะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง หลังคาด้านบนเป็นสีดำค่ะ มีพนักเท้าแขนนะคะ วางแก้วน้ำได้ 2 ตำแหน่ง จะพับฝั่งหนึ่งเพื่อวางของ จะโดยสารฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือถ้ามีผู้โดยสารก็สามารถปรับเป็นที่นั่งได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีของเยอะๆก็ปรับพับนะคะ เพื่อวางของแบบนี้ได้เลย อเนกประสงค์มากๆนะคะสำหรับรถยนต์ Honda Civic ค่ะ คันนี้ว่างอยู่พร้อมส่งมอบรับได้เลยนะคะ สนใจติดต่อเซลเมโคราชฮอนด้าได้เลยค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เป็นรถที่เพิ่งมาลงจากโรงงานค่ะ ถ้าติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งก็จะสวยกว่านี้นะคะ มีในส่วนของสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยค่ะ คิ้วบันได LED คิ้วกันสาด ฟิล์มกันรอยมือจับประตูโครเมียมค่ะ และถ้ารับรถภายในปีนี้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าเดินทางล้อลากให้ด้วยนะคะ 20 นิ้ว มีวาซาบิดีแอร์นะคะ เป็นวาซาบิที่ใส่ในกรองอากาศนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ ในเครื่องปรับอากาศค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เมย์ติดตั้งให้ทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับเมย์ค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะคะ ทักมาได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะเซลเมโคราชฮอนด้าเมย์ตอบแชทเองคนเดียวนะคะ ไม่มีแอดมิน สนใจยังไงก็อย่าลืมทักหาเมย์นะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามถูกใจยังไงกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ สนใจซื้อรถยนต์ Honda อย่าลืมนึกถึงเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ